นะครับผมบรรยากาศกันนะครับผมเราไปดู สวนผักกันนะครับผม เอฟ ซี ทางมันนั่นเลยทุกคนนะครับผมเดี๋ยวเราไป ดูสวนผักอยู่หน้าบ้านกันนะครับผม บรรยากาศกันนะครับผมแดดร้อนนะครับวันนี้นะครับผมพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้านนะ ทุกคนด้วยนะครับผมที่อยู่สังเกตสายดีนะบรรยากาศ สวนผักนะครับเดี๋ยวเราไปผด เดี๋ยวเราไปเป็นกับผดพริกกันกันนะครับผม บรรยากาศกันนะครับผม จะดูอเดอร์ประกาศแดดร้อนปานใดเด้อนี่พี่น้องเอ้ยบรรยากาศอยู่หลังบ้านดีเด้อมีลมด้วยเด้อ เอฟ ซี เด้อนี่ ช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมอยู่กับช่องเจ้าสายเร็วนะครับวันนี้มาติดตามคลิปนี้นะครับเดี๋ยวขอจะไปกินน้ำกันนะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทั้งหมดนะที่สนุกนะครับวันนี้มาอยู่ ด้วยกันที่มาติดตามคลิปที่มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับฝากช่องเจ้าสายเร็วด้วยนะครับบรรยากาศกันด้วยนะครับผม อากาศอยู่บ้านนะครับหลังบ้านนะครับผมนี่บรรยากาศแดดร้อนนะครับทำคลิปให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ได้ดูกันด้วยนะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทั้งบ้านนะท่านทุกคนด้วยนะครับวันที่อยู่กับช่องเจ้าสายเร็วด้วยนะครับผม นั่งเล่นเย็นเนอะ เอฟ ซี เนอะ บรรยากาศเย็นดีนะ เอฟ ซี นะอยู่หน้าบ้านนี่ นี่คนยังชั่ววันนี้มีลมด้วยนะครับ เอฟ ซี นี่นะครับบรรยากาศกันนะครับผม ช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมบรรยากาศอยู่บ้านนะครับวันนี้นะครับ ไม่ได้ไปไหนนะครับผมแดดร้อนนะครับผม ก็อยู่บ้านอยู่ด้วยกันเด้อ เอฟ ซี เด้อช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ช่วยมาดูคลิปช่องโจ้สายเร็วด้วยนะครับผมดูบรรยากาศกันนะครับผม นี่ก็อยู่บ้านนะครับผมพักผ่อนนะครับผมบรรยากาศเย็นดีนะครับ กระเด็นร้อนนะครับ เอฟ ซี วันนี้นะครับ แดดร้อนเปรี้ยงเปรี้ยงเลยเป็นตาอาบน้ำอาบท่าอีกเนาะ เอฟ ซี เนาะ บรรยากาศยามร้อนเนาะ แดดร้อนเนาะ เอฟ ซี นี่นะครับผมบรรยากาศเย็นดีนะครับ เอฟ ซี ทางพันธราชทุกท่านทุกคนนะครับคนที่อยู่กับช่อง โจ้สายลุยนะครับวันนี้มาติดตามคลิปนี้ที่มา กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับฝากช่องโจ้สายลุยด้วยครับช่วยมาดูคลิปช่วยมาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับ ใครอยู่บ้านนะครับผม อยู่เรามากระทำคลิปให้พ่อพ่อแม่แม่ให้ เอฟ ซี ทางบ้านได้ดูกันนะครับผมฝากช่องโจ้สายลุยด้วยครับผมช่วยมาติดตามคลิปนี้ ช่วยมากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับฝากช่องโจ้สายลุยด้วยนะครับผม ช่วยมาติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับบรรยากาศอยู่หลังบ้านนะครับผม การอยู่บ้านนะครับผมอยู่กับช่องโจ้สายเลยอย่าลืม กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับฝากช่องโจ้สายเลยด้วยครับผมช่วยมาดูคลิปนี้ แล้วมาติดตามคลิปนะครับผมฝากช่องโจ้สายเลยด้วยครับช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยครับ บรรยากาศอยู่หลังบ้านนะครับผมนี่นะครับผม สีทางบ้านน่ารักที่ท่านทุกคนนะครับวันที่มาอยู่ด้วยกันเนี่ยมาติดตามคลิปนี้นะครับ ช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับฝากช่องโจ้สาลุยนะครับเดี๋ยวทำคลิปให้พ่อพ่อแม่แม่ให้ เอฟ ซี ที่ดูกันตลอดนะครับผม บรรยากาศอยู่หลังบ้านนะครับผมอยู่ในบ้านนะครับ วันนี้นะครับผมไม่ได้ไปไหนนะครับ แดดร้อนนะครับอยากไปหาเล่นน้ำเล่นท่ากันนะครับผมบรรยากาศร้อนนะครับ หาเล่นน้ำแถวทะเลนู่นเนาะ เอฟ ซี เนาะ บรรยากาศแดดร้อนตอนนี้นะครับผม เล่นน้ำเลาะเล่นน้ำแถวริมห้วยเนาะ เอฟ ซี เนาะบรรยากาศร้อนป่านนี้นะครับผม อยู่กับซันเจอร์สายเลยนะครับช่วยให้มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม ช่วยให้มาติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับฝากช่องเจอร์สายลุยนะครับผม บรรยากาศกันนะครับผมพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้านน่ารักทุกท่านทุกคนนะครับผมที่มาอยู่ด้วยกันนะครับ ที่มาติดตามคลิปนี้ที่มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับฝากช่องโจ้สายลุยนะครับ มาให้กำลังใจช่องโจ้สายลุยให้โจ้มีรายได้ช่วยให้มาดูไลฟ์สดกันด้วยนะครับผมบรรยากาศ อยู่บ้านนะครับผม วันนี้ก็พักผ่อนนะครับผม เราจะมกรีดยางแล้วก็ไปกรีดยางพาราหาเงินหาทองกันด้วยกันนะครับผม นี่นะครับผมบรรยากาศอยู่ในบ้านนะครับผม ช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยครับผมว่าไปขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับจะสอนโจ้สาลุยนะครับผมขอบคุณครับ